รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัยผาสุขธรรมในรายการพระเครื่องมรดก ณ สยามต้องกราบขอบพระคุณมากครับสำหรับในการติดตามของท่านผู้ชมครับเพราะตอนนี้เนี่ยคับคั่งมากครับสำหรับในโทรศัพท์ที่เรารับและท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแนะนำนะฮะและให้เราแนะนำในส่วนเรื่องของพระเครื่องนะฮะต่างหลากหลายมุมมองครับสำหรับในรายการพระเครื่องครับเราแลกเปลี่ยนในความคิดหลากหลายครับนะฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับในพระเครื่องนะฮะที่อาจารย์โอมมนต์ขลังได้นำเสนอไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะฮะสำหรับในส่วนต่างๆในความขลังนะฮะสำหรับที่หลายๆคนได้เอาไปแล้วแล้วเกิด เหตุการณ์ใดบ้างเดี๋ยววันนี้มานั่งคุยกันครับกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ฮะเราก็ยังพูดถึงเรื่องของนารายณ์ เปิดโลกเหมือนเดิมครับอาจารย์ครับในส่วนตรงนี้
ครับต้องขอบคุณ ทางอาจารย์ด้วยนะครับ ที่ประชาสัมพันธ์ให้กับวัตถุมงคลของผม แล้วก็ ตอนนี้นะครับมีคนแบบสนใจมากมากมายเลย
ครับ อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็
ครับ
บางคนก็จะโทรมาแล้วก็มาแจ้งเล่าถึงประสบการณ์ที่เขาได้รับจากพระนารายณ์เปิดโลก
โอ้โห เยอะจริงๆ
เยอะมากครับ
ครับอาจารย์ฮะอ่าฮะเพราะว่า ในส่วนเรื่องของประสบการณ์ที่เขาได้เอาไปใช้นะฮะเอาไปบูชา
ครับ ครับ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพราะเกิดจากผงมวลสารต่างๆที่อาจารย์
ใช่ครับ
ได้ทำนะฮะ
รุ่นนี้ยอมรับเลยว่าผมตั้งใจทำมากนะครับ แล้วก็
อืม
เสกนานนานด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะบดผงหรือตำผงหรือการพีผงทุกอย่างเนี่ยแบบ
ครับ เออ
ทำตามสูตรโบราณ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
เนี่ยฮะก็คือว่าอันนี้ก็จะเป็นรุ่น original นะฮะอาจารย์ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอกตรงๆแล้วว่า
ครับ
รุ่นนี้มันใกล้จะหมดแล้ว
ครับ
และอีกอย่างเนี่ยท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับโทรมาว่ากลัวว่าจะมีการปั่นราคา
ครับ
โอ้ครับอาจารย์ครับเพราะว่าจากคือ499เนี่ยบางคนเนี่ยเขาเช่าไปเนี่ยทั้งไป4องค์
ครับ
ครับอาจารย์ฮะทั้งครอบครัวเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาสนใจมากกับผงมวลสาร
ครับ
ทำให้เกิดกำลังใจในการทำงาน
ครับ
กำลังใจในการดำเนินชีวิตเลยครับอาจารย์ฮะอ่าฮะ
ครับก็มีกระแสโทรมานะครับ หลายคนเลยนะครับ ร้านค้าร้านขายที่แบบเงียบๆไม่มีลูกค้าเข้าหรืออะไรเงี้ย
เออ
ได้นารายณ์เปิดโลกไปเหมือนเปิดทุกสิ่งทุกอย่างแบบลูกค้าแบบขายของออเดอร์นี่ส่งแทบไม่ทันเลยก็มี
ครับอาจารย์
แบบขายออนไลน์ก็ดี หรือ
เออ
ขายแบบ เปิดร้านค้าขาย
ออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดเลย
ใช่โอ้ได้หมดเลยแล้วก็
ครับ
ถล่มทลายแล้วแบบยอดแบบไม่ทันเลยทีเดียว
เออสมจริงๆครับสำหรับนารายณ์เปิดโลกก็คือว่า
ครับ
เปิดเนี่ยก็คือเปิดความสำเร็จนะฮะเปิดโชคลาภนะครับอาจารย์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่อาจารย์ได้ทำมาตรงนี้ก็คือว่าองค์นารายณ์นี่คือสูงสุดแล้วอาจารย์
ครับ ครับผม
นะฮะในส่วนเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ที่เราได้ออกในรายการของคืนนี้มีเรื่องเล่าครับอาจารย์ครับในส่วนเรื่องของลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยได้ผจญกับเมือ
ครับ ครับ เข้าไปใน
ง
สถานที่วัดโบราณของทางอยุธยา
เออ
แล้วก็หาทางออกไม่เจอหาทางออกไม่ได้แต่ก็ด้วยการที่เขามีนารายณ์ติดตัวนารายณ์เปิดโลกติดตัวเขาก็อธิษฐานแล้วก็ ทำให้แบบ เห็นประตูทางออกซึ่งแบบเขาบอกว่าโหกังวลกระวนกระวายใจมากวน
อืม
อยู่งั้นเขาก็แบบเอาเหรียญบาท ในตัวเขาอะวางที่พื้นแบบเหมือนกับวางตามจุดต่างๆอะว่าเดินผ่านแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาช่องทางประตูแต่เขาบอกว่า
เออ อืม
ไม่เห็นหาไม่เจอหาไม่ได้แบบเหมือนกับว่าผ่านไปก็ผ่านไปแต่พอ นึกได้ว่ามีองค์พระนารายณ์อยู่ก็เลย
ครับอาจารย์
เอาหยิบขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้ท่านเปิดเส้นทางให้
อืม
เหลือเชื่อครับอาจารย์
อืม
แค่ไม่กี่วินาทีเขามองเห็นเลยว่าประตูทางออกอยู่ข้างหน้า
ครับอาจารย์
ครับผม
โอ้โฮเออนี่คือเปิดทางจริงๆองค์นารายณ์เปิดโลกนะฮะอาจารย์ครับอะฮะก็คือนี่คือประสบการณ์ของลูกศิษย์
ครับ ครับผม
ที่ได้นำแล้วสิ่งสำคัญครับอาจารย์ครับก็คือว่าของอาจารย์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่2รุ่นด้วยกันถูกไหมฮะอาจารย์ครับก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือรุ่น original กับรุ่นของเรืองแสง
ครับผม
อะฮะทั้งยามหลับคือได้โชคลาภทั้งยามหลับและยามตื่นเลย
ครับ
อาจารย์พอพูดถึงเรื่องของ มวลสารได้ไหมฮะอาจารย์ครับในส่วนเรื่องของ
ครับผม
original ก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์ครับอะฮะ
ครับ มวลสารขององค์ เริ่มต้นนะครับ original นี้นะครับก็จะมีแบบมวลสารหลวงปู่หง
ฮะ โอ้โฮ
หลวงปู่หมุน
ตายแล้วอาจารย์เออ
หลวงปู่สวงนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
เออ
แล้วก็มี พระเกจิมากมายเลยนะครับ
ครับอาจารย์
แต่ที่เพิ่มเติมเหนือสิ่งอื่นใด องค์เรืองแสงนี้นะครับก็จะเป็น
อืม
ข้าวก้นบาท
เออครับอาจารย์
ข้าวก้นบาทของหลวงปู่หง
เออ
ของหลวงพ่อเกษมเขมโก
ครับอาจารย์
ของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
อืม
แล้วก็มีของหลวงปู่หลวงพ่อหลายองค์เลยนะครับที่
อืม ครับ
นำมาบดแล้วก็ผสมในลงไปด้วยแล้วก็
เออ
ด้านหลังเนี่ยจะบรรจุองค์พระพิฆเนศ
อะฮะ
องค์พระพิฆเนศด้วยแล้วก็มีตะกรุด
ครับ
นารายณ์ตึงไตรภพแล้วก็ตะกรุด
อา
นารายณ์พลิกแผ่นดิน
ครับอาจารย์เออ
นะครับเพิ่มเติมแล้วก็มีหนังกองตะโพนฝังด้วย
อ๋อครับ
เพื่อชื่อเสียงโด่งดังหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮสุดยอดครับอาจารย์
ไม่ใช่ว่าเรื่องเกี่ยวกับค้าขายอย่างเดียวหรือเรื่อง
เออ
ป้องกัน
อืม
พวกสิ่งไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์มีล่าสุดมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งมีลูกอ่อน
อืม
ทีนี้แบบ ลูกเขาอ่ะจะนอนไม่ได้จะนอนไม่หลับแบบเหมือนกับประมาณว่าอาการของโคลิกอาจารย์เคย
อืม อาก็คือว่าร้องทั้งวันทั้งคืน
ใช่ใช่
อะฮะไม่รู้เห็นอะไรว่างั้นเถอะ
เขาก็เอาบูชา
เออ
องค์นารายณ์เนี่ย
ครับ
ใส่ใต้หมอน
เออ
จะเป็นเนื้อเรืองแสงนะครับใส่ใต้หมอนแล้วทีนี้แบบ
เออ ก็คือองค์นี้นะครับ
ครับ
อา
ทีนี้เด็กนอนหลับสบายแล้วเขาประกอบด้วยนะครับเขาก็จะใช้น้ำมนต์จินดามณี
อ้าวเหรอเออครับอาจารย์
ผสม
อุ๊ยครับ
ผสมในน้ำให
เอ้อ
เด็กกินให้ลูกเขากิน
ครับอาจารย์
ก็แบบ
อืม
หลับง่ายสบายเรียนง่ายมากเลย
อื
แล้วเด็กอารมณ์
มๆๆๆครับ
ดีไม่แบบไม่โวยวายไม่อะไรไม่ร้อง
ครับ อะฮะครับอันนี้คือน้ำมนต์จินดามณี
ครับผม
ก็คือส่วนที่เพิ่มเติมสำหรับในส่วนเรื่องของ นารายณ์เปิดโลกถูกไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างของนารายณ์เปิดโลกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงในส่วนเรื่องของน้ำมนต์จินดามณีอีกทีหนึ่งนะอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนเรื่องของ นารายณ์เปิดโลกเรืองแสงครับอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะอาจารย์สำหรับในส่วนของเพิ่มเติมจาก
ครับ
original เหรอครับ
ครับก็ อย่างสารเรืองแสงที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสูตรของถ้าสมัยก่อนนะครับถ้าใครที่ สะสมพระเครื่องจะมีพระรุ่นหนึ่งที่ว่าท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดช
อืม อาๆๆ
ทำการสร้างแล้วก็มีการเรืองแสงออกที่วัดนางตานะครับทางภาคใต้
อา อะฮะ
ผมก็จะได้แร่ตัวนั้นเอามาใส่ในนี้ด้วย
เฮ้ยอาจารย์จริงดิเหรอโอ้โฮอาจารย์เอ๊ย
ใช่ครับ มันเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นแร่ที่เป็นมงคลมากๆเหมือนกับว่า จะทำมาหากินหรืออะไรไม่แม้แต่กลางวันหรือกลางคืนก็สว่างไสว
เออ โอ้โฮอาจารย์ถ้าเปรียบเทียบกับราคานี่มันคนละเรื่องกันเลยนะอาจารย์เนี่ย
ครับอันนี้ทำตั้งใจทำให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ใช้ครับ
อะฮะ ครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมครับอย่างงี้ครับก็คือว่าอาจารย์โอมแบบวันล่าสุดเนี่ยผมไปที่ตำหนักของอาจารย์โอมมนต์ขลังท่านบอกว่าท่านน่ะบริกรรมทุกวันเลยนะอาจารย์ท่านผู้ชมครับนะฮะบริกรรมทุกวันเลยในการก็เรียกว่า ส่งดวงจิตดวงใจให้กับ พระนารายณ์เปิดโลกเนี่ยจะไม่ขลังได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับในส่วนเรื่องของการบริกรรมนะด้วยและส่วนเรื่องของที่สำคัญก็คือผงมวลสารต่างๆนะฮะโดยของพระเกจิอาจารย์โดยอาจารย์โอมมนต์ขลังได้เป็นลูกศิษย์นะฮะในพระเกจิอาจารย์ดังๆมากมายจริงๆครับนะฮะและในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้ง องค์นารายณ์เปิดโลกเรืองแสงและองค์นารายณ์ เปิดโลกเป็นต้นฉบับนะฮะเป็น original ทั้งสอง องค์นี้นะครับ องค์ original เนี่ยท่านปล่อยอยู่ที่ 499 บาทนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ องค์อื่นๆนะครับที่มีผงมวลสารเดียวนะฮะแต่ราคาเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะเพียงแต่มีความเก่าเท่านั้นนะฮะแต่นั่นก็คือแต่ของอาจารย์โอมมนต์ขลังนี่ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์สุดๆครับสำหรับผงมวลสารพระเกจิอาจารย์หลายร้อยรูปครับที่อยู่ในขององค์นารายณ์เปิดโลกตรงนี้นะครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับที่อยู่ที่ 499 อาจารย์ขายได้ยังไง ปล่อยให้เช่าเนี่ย
ก็ จริงๆแล้วอ่ะผมก็ ด้วยความที่ว่าได้วิชานี้มาจากการขึ้นธูปที่วัดบางจาก ของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็
ครับ
โดยแล้ว องค์พระนารายณ์ท่านลงมาประทานสอนวิชานี้ให้กับผม
โอ้ยอาจารย์จริงเลยเหรอ
ครับ
อ๋อฮะ
ผมกล้าพูดกล้ายืนยันกับทุกๆคนเลยว่าองค์นารายณ์ของผมถ้าได้ติดตัวได้บูชา
เออ
หรืออะไรก็แล้วแต่อุปสรรคต่างๆหรือปัญหาที่อยู่ตรงหน้ามันจะคลี่คลายได้
เออ โอ้ท่านผู้ชมครับนะฮะผมบอกไว้เลยนะครับนะฮะ ท่านผู้ชมที่มีครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวน้อยยังไงก็แล้วแต่เนี่ย เช่าให้ครบเลยฮะเพื่อที่ว่าเป็นบุญบารมีของในทุกๆท่านนะฮะได้คุ้มครองในส่วนเรื่องของ โชคลาภก็ดีในส่วนเรื่องของความร่ำรวยก็ดีในส่วนเรื่องของการคุ้มครอง อุบัติเหตุก็ดีนะฮะ องค์นี้ฮะ original อยู่ที่ 499 นะครับนะฮะแต่ใน นารายณ์เปิดโลกเรืองแสงนี่อาจารย์โอมอยู่ที่นะฮะ699 ก็ยังถูกอยู่ดีครับอาจารย์
ครับ
เพราะว่าถ้าเทียบกับ ก้นข้าว บาทเนี่ยมันก็โหอาจารย์
ครับ
มันหาไม่ได้แล้วนะอาจารย์
แล้วสมัยก่อนอ่ะการที่ว่าข้าวก้นบาทเนี่ยที่จะมาทำเนี่ยท่านพอ พระเกจิท่านหรือหลวงปู่หลวงพ่อท่านฉัน
เออ เออ
ข้าวที่อมอยู่ในปากคือเป็นข้าวที่อร่อยอร่อยที่สุดท่านก็จะคายรู้สึกอร่อยปุ๊บท่านจะคายออกมา
เออ เออขายเพื่อจะเอามาผม
อ๋อใช่เอามาตาก
ทำเป็นผงมวลสาร
แดดแล้วก็มาทำเป็นมวลสาร
ครับอาจารย์โอ้โหอาจารย์ครับอันเนี้ยในส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ 699ใช่ไหมอาจารย์เนี่ยองค์เนี้ยโอ้โห
ครับผมครับ
ถูกมากๆครับท่านผู้ชมครับนะฮะแล้วหน้าที่จะ ครอบครองบูชานะครับสำหรับในท่านผู้ชมในทุกๆท่านนะครับ699 บาทผมขอบวกราคาในส่วนเรื่องของค่าขนส่งครับ ผมอยากให้ท่านนะฮะไปบูชาจริงๆครับนะฮะคุ้มค่าจริงๆครับสำหรับในส่วนเรื่องของแค่ผงมวลสารก็คุ้มแล้วกับในส่วนเรื่องของ ปาฏิหาริย์ต่างๆที่เมื่อกี้เนี่ยเราได้พูดถึงลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ เอาไปบูชากันแล้วประสบความสำเร็จนะฮะในทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ
ครับ
คุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยการเดินทางนะครับ และ ในการให้พรเปิดทางเปิดความสำเร็จนะฮะองค์นารายณ์นี่ถือว่าเป็นองค์ที่สูงสุดนะฮะบนสวงสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เห็นอาจารย์โอมพูดถึงเรื่องของน้ำมนต์
ครับ
นะครับเป็นน้ำมนต์อะไรครับอาจารย์ครับ
น้ำมนต์จินดามณีครับ
จินดามณี
ครับ
เป็นเงาะป่าอย่างนี้เหรออาจารย์ไอ้สังทองสิ
ใช่ครับ ครับก็ถ้าในตำนานพื้นบ้านเนี่ยก็จะเป็นนิทานเกี่ยวกับ
ถูกไหม
เงาะป่าที่ว่าถอดลูกออกมาได้คาถาจากนางพันธุรักษ์นะครับในการที่ว่า
อืม อ่า
คาถาเนี้ยช่วยให้สังพระสังเนี่ย
เออ
มีอาหารมีพวกปลาพวกเนื้ออะไรให้เจ้าเมืองแล้วก็ได้
เออ เออเรียกปลาใช่ไหมฮะ
ได้ลูกสาวเจ้าเมืองไป
ครับอาจารย์ เออครับอาจารย์
เป็น วิชาที่แบบเน้นเรื่องการทำมาหากินเรื่องเมตตาเรื่อง
อ่า
ค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่เจรจาจะคล่องง่ายมาก
ครับอาจารย์
ถ้าเกิดใช้ตรงนี้
อ๋อเพราะว่าน้ำมนต์จินดามณีเนี่ยโดยปกติเนี่ยอาจารย์ก็ ใช้ให้อาบให้กับลูกศิษย์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยของอาจารย์เนี่ยก็คือบรรจุเป็นขวดเลย
ใช่ครับก็อย่างน้ำมนต์ที่ผมอาบเนี่ยมันจะเก็บไม่ได้ครับอาจารย์เพราะว่ามันต้องแบบใช้วันต่อวัน
เออ
เพราะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างใส่ลงไปแต่ทีนี้ว่าน้ำมนต์ตรงนี้เราทำขึ้นมาเพื่อว่า
อืม
สามารถเปิดดื่มได้เลย
เออ
หรือไม่เวลาที่แบบเราจะติดต่องานหรือหา เข้าหาใครเปิดมาล้างหน้าได้เลย
เออ โอ้โห
สามารถทำได้เลยมีคาถาอยู่ให้ด้านหลังด้วยพร้อม
อ่าฮะ ครับ ครับอาจารย์โอ้ครับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมเนี่ยมีองค์นารายณ์เปิดโลกแล้วเนี่ยนะฮะพูดได้ว่าคุ้มครองแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะ บูชาคู่กันได้เลยถ
ครับผูม
กไหมฮะอันนี้ก็คือว่าองค์นารายณ์เนี่ยก็คือว่าเราก็ห้อยคอเลยถูกไหมฮะห้อยคอติดตัวท่านเลยเพราะว่าอันนี้ประสบโชคประสบชัยจริงๆ
ครับ ครับ
ตามที่ลูกศิษย์ลูกหา ได้คุยกับอาจารย์
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนเรื่องของน้ำมนต์จินดามณีเนี่ยอาจารย์ก็เราก็เอาไว้ปะพรม
ใช่ครับ
สำหรับพวกสินค้าต่างๆ
บางลูกศิษย์บางคนนะครับเขาจะซื้อเขาจะบูชาเนี่ยเป็น20-30ขวดเลยนะอาจารย์แล้วก็ใส่ในตู้เย็นพอเขากลับจากที่ทำงานเขาก็เปิดดื่มเลยแล้ว
อ่า เอาดื่มได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ดื่มได้แล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าสดชื่นร่างกายสดชื่นแล้วก็
เออ
คือเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรดีๆหรือบางทีเวลาหลับนอนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีนิมิตดีๆเกิดขึ้น
เออเออ
มันมหัศจรรย์ตรงที่ว่าเวลาที่เขาจะไปเข้าไปหาค้าขายหรืออะไรกับใครสามารถแบบพูดต่อรองได้แบบ
ครับ
ง่ายดายมากครับ
อ่าฮะเพราะว่าในชุดเนี่ยมีทั้งหมด3ขวดด้วยกัน
ครับ
ถูกไหมฮะเอ้ย2ขวด
สองขวดครับ
ถูกไหมฮะ2ขวดด้วยกัน เพราะว่าอย่างที่ อาจารย์โอมบอกว่าเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะอาบก็ได้
อาบก็ได้ดื่มก็ได้ครับ
นะ ในตอนเช้าถูกไหมฮะในตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงานก่อนที่จะไปขายของนะฮะถ้าสมมติว่า
ครับ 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 ปะพรมร้านปะพรมข้าวของที่เราจะขาย
ปะพรมร้าน ครับอาจารย์เรียกคนเรียกทรัพย์
แม้แต่ บริษัทที่แบบมีอยู่เคสหนึ่งที่ว่าใกล้จะเจ๊ง
เอออาจารย์มีเหรอ
เขาได้ไปแล้วก็เขาเอาไปปะพรมป้ายร้านเช็ดถูกระจกหน้าร้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับอาจารย์
กลายเป็นว่าแบบวันนั้นเขาแบบ มีลูกค้าเข้ามาติดต่อพลิกดวงชะตาเขาไปเลยครับ
เออ เออแปลกจริงอาจารย์ เออ
แม้ว่าลูกศิษย์ผมอย่างศิลปินดาราบางคนหรืออะไรเงี้ยก็จะมีติดตัวไว้
อือฮะ
แล้วก็เวลาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ
เขาก็จะมาล้างหน้าแล้วก็มาปะพรมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
เป็นวิชาวิชาหนึ่งที่ไว้ใช้แต่งตัวเองได้
เออครับอาจารย์
ไม่ใช่แบบวิชาสายดำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
เพราะผมไม่ทำเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม อืม ครับอาจารย์ ผมมีเพื่อนนักขายอยู่หลายคนนะครับที่เขาเช่าบูชา น้ำมนต์ของอาจารย์โอมมนต์ขลังเป็นน้ำมนต์จินดามณีเนี่ยแล้วก็เขาเป็นเซลล์แล้วก็เป็นเซลล์เนี่ยก็คือว่าเขาต้องออกต่างจังหวัดอาจารย์
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเอ้าทำไมถึงเช่าน้ำมนต์ จินดามณีเขาบอกว่าหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยอยู่ในรถกินนอนบนรถเลยถูกไหมอาจารย์กินนอนบนรถนู่นนี่นั่นแล้วก็เวลาไป
ครับ อ่าฮะอ่าฮะครับ ครับ
ขายไปที่ไหนที่ไหนเนี่ยเขาจะเอาติดหนี้ไปด้วยเพื่อจะไปล้างหน้า
ครับ ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหน้าขวดจะมียัน
เออครับอาจารย์
มียันเป็นยันองค์พระตรีมูรตินะครับแล้วยันนี้นะครับ
โอ้
สามารถนะครับลอกออกมาจากขวดนะครับแปะที่ร้านค้าป้ายร้านหรือหน้าร้านหรือ
เออ
ตู้ที่ขายอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับอาจารย์
สามารถแปะเพื่อเพิ่มสิริมงคลและเรียกยอดขายได้ดีเลยครับ
โอ้โหสุดยอดนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะสำหรับใน น้ำมนต์ไอ้จินดามณี
ครับ
นะฮะเรียกทรัพย์เรียกคนนะฮะแต่ว่าเราเรียกว่าเป็นครอบจักรวาลดีกว่าครับอาจารย์เพราะว่า
ครับ ครับ
มีเพื่อนผมหลายๆคนที่เขาไปงานอวมงคล
อ่าครับ
ครับอาจารย์ฮะไปงานอวมงคลพูดได้เลยก็คืองานศพนี่แหละ
ครับ
นะฮะก็คือว่าพอไปงานศพของ ใครก็แล้วแต่เนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วเขาเนี่ยก็คือเอาเนี่ยล้างหน้าตัวเอง
ล้างหน้าได้ครับแล้วก็ปะพรมตัวเองเลยมันจะไล่ขจัดปัดเป่าพวกสิ่งไม่ดีออกไปด้วย
เออ ครับอาจารย์
ส่วนถ้าเป็นงานมงคลเนี่ยเราสามารถเอาไปเท ให้บ่าวสาวเวลารดน้ำสังได้
โอ้ย
เพราะว่าการบรรจุน้ำแต่ละขวดนะครับอาจารย์ต้องบอกว่าผ่านจากสังบารมี30ทักของผม
เออเออฮะ โอ้อาจารย์เหรอฮะเออเออเออ
ใช่ครับ สังที่ว่าผม
ครับใหญ่ๆเลยนะฮะเออครับอาจารย์
ใบใหญ่ๆนั้นนะครับ เป็นสังบารมี30ทักแล้วผมก็จะใช้ ใช้ตรงนั้นนะในการกรอกทีละขวดทีละขวดครับผมไม่ได้ทำเป็นโรงงานแต่ผมว่า
เออ ครับ เออ
ทำเพื่อว่าให้ลูกศิษย์ไว้ได้ใช้
อะฮะ
แล้วก็มอบสิ่งดีๆดีกว่า
ครับ
ให้กับลูกศิษย์
เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อาจารย์โอมมนต์ขลังนะท่านผู้ชมครับท่านเองเนี่ยก็คือ handmade ฮะนะฮะไม่ได้จ้างใครไม่ได้คือทำเองเลยนะฮะแล้วก็ระหว่างที่ท่านได้ทำเนี่ยท่านก็บริกรรมไปด้วย นะฮะบริกรรมไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเพราะจริงๆเนี่ยนี่คือโคตรประสบความสำเร็จเลยท่านผู้ชมครับนะฮะสำหรับใน ส่วนเรื่องของน้ำมนต์ จินดามณีของอาจารย์โอมมนต์ขลังนะครับอาจารย์โอมเนี่ยถือว่าให้ลูกศิษย์ครับสำหรับในส่วนนี้2ขวดอยู่ที่299ทำไมต้อง299ท่านผู้ชมครับ
ครับ
ใช้งานได้ทั้งขวดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนเรื่องของ
ใช่ครับ
ยัน
ปลุกเสกด้วยนะแยกปลุกเสกต่างหากด้วยนะ
นะฮะ แยกปลูกเสกต่างหากด้วยนะฮะนะครับ หรือว่าถ้าน้ำมนต์มันถ้าน้ำมนต์วันหนึ่งเนี่ยหมดนะฮะไว้อาบไว้ล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเติมน้ำก็ได้
ครับ
ถูกไหมอาจารย์เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็คือว่าตัวของ
ครับ
ยันเนี่ยก็ยังอยู่
ครับแล้วก็
ถูกไหมฮะอาจารย์
ส่วนด้านหลังเนี่ยครับที่เห็นรวยขั้นเทพเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ก็ปลุกเสกไว้เหมือนกันนะครับสามารถเอามาใช้แปะหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
เออ ครับครับ
เพราะว่าด้านหลังนี่จะมีลงพระคาถาไว้ด้วย
โอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมครับนะฮะสำหรับในส่วนเรื่องของฮะนารายณ์เปิดโลกนะครับถ้าเป็น original นะครับอยู่ที่นะฮะ499 บาทนะครับและในส่วนเรื่องของ นารายณ์เปิดโลกเรืองแสงนะครับอยู่ที่699 บาทนะครับในส่วนนี้นะฮะคืออภิมหามงคลถ้าเพิ่มเติมในส่วนเรื่องของ น้ำมนต์จินดามณีนะครับสำหรับในส่วนนี้คืออยู่ที่299 บาททุกสัดส่วนนะครับทุกส่วนผมขอ50 บาทครับสำหรับในส่วนเรื่องของค่าขนส่งนะครับโทรมาที่ 0858201515 นะครับท่านผู้ชมครับเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับสำหรับในส่วนเรื่องของ ในทุกๆวัดที่เราต้องช่วยกันดูแลครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ หลวงพ่อ
ครับ
รูปหนึ่งครับ
ครับ
อาจารย์ครับก็เขาเรียกว่าท่านอาพาธ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าด้วยความตั้งใจเพื่อที่ว่าอยากจะทำวัดที่ พื้นที่ที่ทุรกันดารอาจารย์ครับฮะ
ครับ โหทางเข้านี้ลำบากมาก
โอ้อาจารย์เอ้ย
มากมายเลย
ครับอาจารย์และในส่วนตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นดวงจิตดวงใจนะฮะ
ครับ
เป็นศรัทธาธรรมของคนในละแวกนั้นนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนในละแวกนั้นไม่มีวัดไม่มีวา
ใช่ครับ อ่าฮะ
ได้อาศัยในเรื่องของศรัทธาธรรมต่างๆครับอาจารย์ครับแล้วก็พระรูปนี้นะฮะหลวงพ่อเนี่ยท่านก็เลย ตั้งหน้าตั้งตาที่จะ ด้วยความตั้งใจดีนะฮะ
ครับเลยท่านเลยอาพาธ
อาพาธเลยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับนะฮะช่วยเหลือกันนะฮะคนละเล็กคนละน้อยสำหรับในส่วนเรื่องแล้วก็ท่านก็ไม่เอา
อ่าฮะ ครับ
ที่จะเอาเป็นเงินอะไรเงี้ย
เอามาพัฒนาอย่างเดียว
เอามาพัฒนาแล้วท่านก็เลยทำเขาเรียกว่าพระเครื่องวัตถุมงคลนะฮะเพราะว่าวัตถุมงคลในส่วนนี้นะท่านผู้ชมครับก็จะมีในหลายๆส่วนนะครับที่เราจะค่อยๆประชาสัมพันธ์กันไป
วัตถุมงคลอ่าฮะ ครับ ครับผม
นะครับท่านที่ต้องการนะครับในการเขาเรียกว่าอะไรบูชานะฮะอาจารย์ครับ
ครับ
ก็จะมีชุดกรรมการพระขุนแผน
ครับ
ผงพลายกุมารนะครับของพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่
ได้เลย
2557 นะครับวัตถุมงคลทุกวัตถุมงคลที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดและของเป็นของวัด ป่าโนนเมืองนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับ ได้รับการอนุญาตในการจัดสร้างแล้วทั้งหมดนะครับแล้วก็มีหลวงปู่หมุนนะฮะวัดบ้านจานไตรมาส 61 พุทธาภิเษกนะฮะณวัดเวรุวัน อำเภอพยุนะฮะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
นะฮะสำนักป่า โนนเมืองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดสร้างเมื่อ
ครับผม
2561 นะครับวัตถุมงคลทุกชิ้นครับได้รับการอนุญาตทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะอันนี้น่าสนใจมากอาจารย์
ครับ
ก็คือว่าเหรียญพญาครุฑโอ้โหอาจารย์เสาห้ารุ่นแรกอาจารย์เอ้ย
อ่าผมเห็นแล้วโอ้โห work มากสวย
ฮะ ครับ สวยอาจารย์ครับ
ทำได้สวยแล้วก็ด้านหลังนี่มีมวลสารต่างๆอย่างพวก
ใช่
ชานหมากแล้วก็มีการฝังของพวก เขาเรียกว่าปฐวีธาตุ
โอ้โหอาจารย์
แล้วก็พลอยอัญมณี
ฮะครับครับ
ซึ่ง พระเกจิที่ปลุกเสกก็หลวงปู่แสน
หลวงปู่แสน
โอ้โหองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นลูกศิษย์ลูกหาของ
โอ้
ทางสายพระอาจารย์มั่น
ครับอาจารย์โอ้โหเนี่ยอันนี้น่าสนใจจริงๆครับ
ใช่ครับ
ราคาบอกเลยนะฮะราคาในการเช่าบูชาแตะได้เลยฮะ
เบาๆเบาๆครับผม
ถือว่าช่วยหลวงพ่อไป นะฮะช่วยหลวงพ่อไปในส่วนตรงนี้นะครับเอ้าอาจารย์ครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อมาทางที่นะครับ086 317 2950นะครับหรือที่ทางเพจนะครับพระเครื่องมรดก
ครับ
ณ สยามนะครับหรือ LINE ID นะครับมูเตลู106ครับแต่ว่าถ้าใครที่สนใจในพระเครื่องของอาจารย์โอมมนต์ขลังนะครับไม่ว่าจะเป็นนารายณ์เปิดโลกทั้ง
ครับผม
original และเรืองแสงหรือแม้กระทั่ง ตัวของน้ำมนต์จินดามณีนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ผมนะครับที่อาจารย์ฉัตรชัย
ครับผม ครับ
ผาสุธรรมที่เบอร์นะครับ085 820 1515 นะครับผมพร้อมที่จะให้ข้อมูลท่าน ทุกชั่วโมงนะครับ
ครับ
นะฮะโอ้โหอาจารย์ครับวันนี้เนี่ยเราเต็มคราบเลยครับสำหรับ
สุดยอด
ในส่วนเรื่องของการให้ข้อมูลนะครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เราหมดเวลาแล้วครับอาจารย์ครับไปแล้วครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ครับสวัสดีครับ
ครับไปแล้วครับท่านผู้ชมครับหมดเกลี้ยงครับเวลาครับ
สวัสดีครับ